ดีครับพี่น้องป้องปาย
สวัสดีครับ
ถือเพจบรสู กูว่าถือเพจบอ ปาดเสื้อพื้นหมอนใบ
ครับ
เสื้อพื้นหมอนใบเหมือนเช่าเจียแกมาจากเมืองจีน เอา ดีเด็กก็ย่างไหมห้องรอบดึกหิวไป
ยูโรตี
แต่สิว่าหิวตีทอตะของอาณาแล้วไหนมาหิวเขาหิวหยัง ทีนึงเรื่องหิวเขานะพี่น้องที่ข้าตัวเกี่ยวไม่สิ
มะนาวเหลือนะ
ใครบ่ค่อยได้เอา ใครบ่ค่อยมักกินมาได้ดอกบ่เรื่องกินนี่ก็ได้ คันดื่มนี่ยกขึ้นมักอยู่ นี่
รอมันแป๊บนึง
ได้แล้ว 5G ได้บ่พี่น้อง มาแล้วบ่
มา
เดี๋ยวให้น้ำอูนนะครับผมมาพูดถึง วันนี้นะครับผมที่ตัดสินใจก้าวเข้ามาอยู่บ้าน โตเกียวมิวสิคแล้วย้ายถิ่นฐานนันดอนศักดิ์ มาอยู่ที่นี่แล้ว เอาบ่อยฟังแน่เป็นมาอย่างไรอะไรยังไง
ครับผม ก็ ด้วยความที่ว่าการงานหน้าที่ถามว่า
หน้าที่การงาน
หน้าที่เดียว
เอาประตูก็มีเสียงรถเข้ามาปะไปเฝ้าพี่อุ้ย
เอาเปิดประตูตรงนี้มันเปิดครับ
เอามันก็ได้เปิด
อ๋อ
ก็ว่าอยู่ เอา
ครับผม หน้าที่หน้าที่และการงานที่เจ้าของเฮ็ดนะครับมัน ถามว่า เจ้าของกับมีภาระหลายครับมีภาระมี
มาอยู่นี่สิบแล้วเกาตี มาอยู่นี่สิบห้าอะไรเกาตีหมดเลย
อันนี้ยังไม่รู้ครับเพราะว่า
อยู่นี่เขามีปล่อยกู้เลยอยู่นี่เขา
มันเป็นอนาคต
อยู่นี่มีอะไรนะ
ได้
มีปล่อยกู้เด็กคนมาลาออกกันเลยย้อนว่าปล่อยกู้ได้อยู่นี่
อ๋อ
อย่าไปหาบอกเทคนิคเขาโอ้ย
นั่นแหละครับก็เลยว่า
ไป
ด้วยความที่ว่า เจ้าของกะ ต้องส่งรถด้วยนะครับมีรถเก๋งคันหนึ่งกะ เป็นมือสองเก่าๆ
เข้าใจล่ะ เดือน
300,000 กว่าเดือนละ5,000ครับ
อ๋อ
เดือนละ5,900
ไหนก็ของอุยใหญ่อยู่อุยใหญ่ก็ยังทั้งผู้ชายทั้งอย่างกับเบิดหลายอยู่
ครับ
บ่พ่อทั้งหลังหม้อทั้งอย่างกัน อ้าวไป
นั่นแหละครับก็เลยว่า ตัวเองน่ะไปเป็นขวดตาจ้างใช่ไหมครับแล้วได้เงินเดือนน่ะ5,000ครับ5,000นี่คือ
กับครึ่งงวดรถแล้ว
งวดรถแล้วครับ
แต่ว่ามันก็มีงานอะไรเสริมๆอยู่ไหม
ก็ตอน
แล้วก่อนนี้มีชีวิตรอดได้ไง
นั้นก็ไปรำครับไปรำศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับไปรำศุกร์เสาร์อาทิตย์เพื่อที่จะ มาเลี้ยงชีพตัวเองณตรงนั้นนะครับเพราะว่าเงิน5,000นี่ก็เอาไว้จ่ายค่างวดรถอะไรนะครับถามว่า
มาอยู่นี่ก็ได้บริหารพันบริใจหมด
ไม่ได้จ่าย
ทีนี้ก็เลย
ครับผมก็เลยว่าเฮ็ดจังใดเจ้าของ จังสิ จังสิส่งงวดรถได้แล้วก็เจ้าของก็จังสิอยู่ได้เพราะว่าถ้าตัวเองไปรอหน้าตรงนั้นน่ะ คือมันไม่ไหวนะครับ มันซักหนาบ่ถึงหลังเลยนะครับ
มันกับ ดีอยู่แต่ว่ามันกับหมองนี่มันกับสี
อาจจะดีกว่า
เออ
นี่ครับ ก็เลยว่า อ่ะตอนแรกถามใจตัวเองครับถามใจตัวเองมา2 เดือนแล้วแหละนะครับ2 เดือนว่า ก็ลำไปด้วยกับมาหาบอร์ดน้ำกับไปสอนน้ำจังซี่นะครับ
มันก็เป็นสามหมองปะนี่
แม่นครับ ก็เลยว่าเจ้าของเสียจังใดนอจัง
เออ
จังเสียอันนี้
อืม
ไปสอนกับเอ้ยกับมีความสุข
อืม
มาลำก็มีความสุข แต่บัดนี้ก็เลยว่ามันต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราทำงานสองอย่างไปด้วยกัน มันเหมือนว่ามันไม่เต็มที่สักอย่างเลยนะครับ
ใช่โตเกียวก็ไม่เต็มที่ เพราะตรงนั้นคุณก็มัวจะกลับไปสอนไปนั่นไปนี่
ครับ ใช่ครับ
เออ
กะสิบ่มีมาแบบว่ามาเฮ็ดงานร่วมกันกับพี่ๆศิลปินน้องๆศิลปินจังซี่ครับกะสิบ่มีโมเมนต์แบบนั้น แต่บัดนี้เจ้าของกะกลับไปสอน กลับไปสอนกับทึ่งง่วงเหงาหาวนอนมันก็ไม่เต็มที่อย่างซี่นะครับ เพราะว่า
ก็ทำงานให้ฝั่งโรงเรียนไม่เต็มที่
ใช่ครับ ก็เลยแบบว่าอ่ะตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่ง ต้องเลือกจังซี่นะครับ แต่ตรงนั้นถามว่าผอดูแลไหมผอก็ดูแลดีเพิ่นกะสนับสนุนผอเพิ่นก็บอกว่าบ่
ก็ให้เครดิตเพิ่นอยู่
ใช่ครับ
เพิ่นก็ดีอยู่
ครับบ่แม่นว่าเพิ่นอันสิกัดกั้นเราไม่ให้ไปหรือว่ายังไงนะครับ แต่เพิ่นกับบ่ได้ว่าสนับสนุนให้ครูลาบ่อยจังซี่นะครับ เพิ่นก็บ่ได้อยากให้ลาบ่อย แต่เพิ่นก็บอกว่าถ้าน้ำอูนน่ะ ไปได้ดีทางนี้น่ะผอก็สนับสนุนจังซี่นะครับ เพราะว่าผอเบิ่งแล้วน้ำอุ่นน่ะไปทางนี้น่าจะรุ่งกว่า แล้วก็น่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีกว่าเพิ่นว่าจังซี่ครับ แต่ถามว่าผออยากให้ไปไหมผอไม่อยากให้ไปผออยากให้น้ำอุ่นน่ะอยู่กับผอเพราะว่าหนึ่งน้ำอุ่นก็มาช่วยงานโรงเรียนก็มันได้หลายอย่างเนาะครับ เพราะว่ากีฬาสีแบบงานวันเด็ก หรือว่าอะไรที่มันมีกิจกรรมที่เป็นนันทนาการเนี่ยครับเราก็ช่วยตรงนั้นได้เต็มที่อย่างเงี้ยครับงานกีฬาหรือว่าอะไรเราก็ช่วยได้เต็มที่อย่างเงี้ยครับเพิ่นก็เลยว่ามันหาบุคลากรที่มีความสามารถแบบนี้มันหายากเพิ่นว่าอย่างเงี้ยครับเพิ่นก็เลยบ่อยากให้ไป แต่ท่านน้ำอุ่นพร้อมที่จะทำงานสองฝั่งอย่างเงี้ยผอก็โอเคเพิ่นว่าจังซี่ครับ แต่ขออย่างเดียวว่าพยายามให้มันตรงกับศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้ไหมเนี่ยนะครับ แต่มันก็นั่นแหละครับ ตามที่พี่น้องเห็นคิวงานของค่ายโตเกียว คือมีตั้งแต่ต้นเดือนยันสิ้นเดือนอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ต้นภูดังตามไปนั่นไปนี่ ไประยองไปน้ำนี่นู่นภาคเดี๋ยวเดือนกุมภานี่ก็ต้องขึ้นเหนือแล้วนะนี่
ใช่ไหมครับ
เออ
นั่นเห็นว่าพี่น้อง คือสมมติว่างานหนึ่งอยู่นี่อย่างเงี้ยนะครับ อยู่เหนือโดดมากลางเรื่องเรือกลางโดดไปใต้โดดไปอีสานอย่างเงี้ยนะครับก็เลยแบบว่าถ้าเจ้าของกลับไปกลับมาจังสีมันก็จะมาสอนไม่ทัน
ใช่
แล้วมันก็จะขาดหน้าที่ตรงนั้น เด็กก็อาจจะได้รับความรู้จากเฮาได้บ่เต็มที่จังซี่นะครับ ก็เลยเรียกว่าอ่ะไปทางที่ มันโอเคกว่านะตรงนี้
เขาเรียกว่าหมายถึงว่าคืออันนี้ต้องชี้แจงก่อนว่าเป็นครูเนี่ยเป็นครูอัตราจ้างซึ่งในอนาคต เบื่อการร้องเพลงแล้วหรือ มันอะไรชีวิตมันเปลี่ยนแปลงแบบไหนยังกลับไปเป็นครูได้
นะ
ครับ
อันต้องย้ำก่อน
อธิบายก่อนว่าครูอัตราจ้างกับบรรจุต่างกันยังไง
ครับ
ครูอัตราจ้างก็คือยังมีโอกาสที่จะเป็นครูรับราชการได้เพราะตอนนี้ยังไม่ได้รับราชการ
ครับผม ครับ ใช่
ตามระบบระเบียบเป็นครูอัตราจ้างอยู่อัตราจ้างคือให้เธออธิบายตัวเธอเองอธิบาย
เออ
ครูอัตราจ้างเนี่ยก็คือว่า
บางคนแบบว่าคนรุ่นใหม่บ่หมดจากมาแล้วคนที่เขาไม่ได้เรียนสายครูบางเขางงอะไรเพื่อเป็นครูเหรอคืออย่าง
เออ
อัตราจ้างกับบรรจุต่างกันยังไง
สินะ
ครับผมคืออัด
อันนี้เป็นอัตราจ้างโอเคปุ๊บมุมตัวเองก่อน
อ่ะ ครับผมอธิบายครูอัตราจ้างก่อนก็คือว่าครูอัตราจ้างนี่คือคนที่เรียนจบสายครูมาโดยตรง
โดยตรง
แล้วก็ ยังสอบบรรจุไม่ได้หรือว่า
ยังไม่สอบ
ยังไม่สอบหรือยังไม่อยากสอบบรรจุแต่เราอยากจะไปเป็นครูแล้วก็หาโรงเรียนที่เขาแบบว่าขาดแคลนครูอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็เขาก็จะมาจ้างคนที่เรียนจบครูนี่แล้วก็มีใบประกอบวิชาชีพนี่ครับมาเป็นครูแทนครูบรรจุ นะครับก็จะได้เงินเดือนหน่อยกว่าจะได้เงินเดือน ตามที่โรงเรียนน่ะได้จดสัญญากับเราอย่างเงี้ยนะครับ อย่างโรงเรียนผมนี่ได้5,000นะครับ บางโรงเรียนก็อาจจะได้น้อยกว่าบางโรงเรียนก็อาจจะได้มากกว่าก็มีอย่างเงี้ยครับ
หรืออาจจะ แล้วแต่พื้นที่
ใช่ครับแล้วแต่พื้นที่แต่เป็นครูเป็นครูบรรจุเนี่ยก็คือเป็นครูที่สอบบรรจุเป็นข้าราชการเต็มตัวแล้วเรียบร้อยนะครับสามารถเลื่อนขั้นเงินเดือนได้สามารถประเมินขั้นเงินเดือนได้เป็นครูข้อสหนึ่งข้อสสองข้อสสามตามลำดับได้
มีสวัสดิการดูแลครอบครัวอะไรตามที่
ตามที่
แม่
ข้าราชการควรจะได้
รัฐบาลจัดแจงให้
สิทธิการดูแล
ใช่ครับ ใช่เป็นครู
ครูเขาห้องว่าครูผู้ช่วยปะ
แม่นครับตอนแรกจะเป็นครูผู้ช่วย
ครูผู้ช่วย
ซึ่งในอนาคตอีก5 ปี3 4 5 4 ปี5 ปีอยากจะเป็นครูอีกก็ได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าเราก็ต่อใบประกอบวิชาชีพแล้วก็ถ้าเขาเปิดสอบผมก็สามารถไปสอบ
ไปสอบได้
สอบได้
ได้ใช่ครับ
นั่นก็แสดงว่าตอนนี้คือเบรกจากการเป็นครูอัตราจ้างมาเดินในทางที่ตัวเองฝัน
ครับผม
ซ้ำท่านเด็กเท่าไปนา
ซึ่ง ซ้ำยังเป็นหนุ่มๆเอาต่อไอเตะ
ยังมีไฟอยู่
ถึงแม้ตลาด ทีนี้ก็เลยว่า ก็เลยมาอยู่โตเกียวก็เลยอยู่โตเกียวอยู่แล้ว
ครับ
วันนี้มันแรงตำหนาตำหลังอะไรเลยตัดใจมาอยู่นี่ซึ่งอนาคตมันบางคนก็เป็นห่วงเรื่องโอ๊ยอุตส่าห์เรียนครูมานะทำไมทิ้ง
ครับผม
ถิ่มอยู่แต่ว่ามันยังกลับไปเป็นในอนาคต
ครับผม
บัดห้าเป็นนักร้องแล้วลุงก็ลุงไปหรือเบื่อบ่อยากเป็นแล้วว่าข้านแล้วเงินหลายแล้วอยากเป็นคู่อีกสินะเมื่อยแล้วอยากเป็นคู่อีกสินะสมมติ อะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แต่ตอนนี้คือตัดสินใจออกจากครัวตาจ้างแล้วพักเบรกแล้วก็ล่ำลาทางโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เป็นระบบระเบียบตามนี้แล้วก็เลยมาอยู่โตเกียวพี่น้องซึ่งมาอยู่โตเกียวเนี่ยก็สิมาพักอยู่ค่ายเลย
ครับ
จะมานอนพักที่ค่ายเลยทีนี้ก็คือจะให้นอนชั้น2ข้างห้องพี่อุ้ยหรือห้องตรงข้ามน้องเบนน้องน้ำตาลนะครับผมกับมีห้องพักให้แล้วก็
ใช่
นั่นแหละพี่น้องซึ่งก็ตัดสินใจมาแล้วขี่รถมาเองด้วยวันนี้
ใช่ครับ
มาคนเดียวด้วย
มาคนเดียวด้วยครับวันนี้ <laughs> หอบของอีลูกตรงนั้นมาคนเดียวมันนะครับ
มา นั่นมันจะเหมือนครูชินจังเลย
เป็น feel นั้น
ครับ
มันจะเหมือนครูชินจังแต่ครูชินจังนี่แกเป็นฝึกสอนแล้วพอแกเรียนจบแกไม่ใช่ตาจ้างเด้
ใช่ ครับ
ครูชินจังคือครูชินจัง
เป็นครู
ถ้าได้ไปสอนอีหลี
นี่คือ บ้านเนี่ยเคยสอนเทือนมิแต่ฝึกสอน
แค่ฝึกสอนซื่อๆ
ว่าได้สอนอย่างเงินไหมแต่ว่าเนี่ยเขาจะสอนแบบได้เงินแล้ว
ครับ
เขาผ่านการสอน
แบบ
เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ได้เงินแล้วมาที่นี่กะ เขากะซี คือชินจังเนี่ยมันคนละแบบเนาะชินจังก็กลับไปเป็นชินจังก็ยังกลับไปเป็นครูได้เหมือนกันอันนี้ยังกลับไปเป็นครูได้
ครับผม
แต่มันไม่ได้หมายความว่าไปไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้ว FC ก็ไม่ต้องตกใจ
ครับ
นั่นแหละก็เลยมาอยู่นี่ ซึ่งเคสอะไรกับครูชินจัง นะครับผม แล้วก็วันนี้ก็มีอะไรมาด้วยนะ
พี่เครื่องอาบน้ำครับ
มีอันนี้มา
ไม่แขวนเสื้อ
ติดตัวมาแขวนเสื้อ
ครับผม
เดี๋ยวตอนดึกๆจะวันนี้ไม่ได้ไปงานเพราะอะไรจะให้เขา เคลียร์ห้องตัวเองตอนแรกว่าเสียไปงานแต่ว่าเอ๊ะมันต้องเคลียร์ห้องเจ้าของนะเพราะว่ามันต้องเคลียร์ห้องตัวเองก่อน
เคลียร์ห้อง
แล้วก็มีอันนี้ใช่ไหม
ครับทิชชู่
คุณถือ แล้วก็มีสากหัวบอก
อย่าสระหัวครับ
ป้าพี่น้องมีสำนีมา มีสำนีมา มีสำนีมา
ไว้กลับมาสู้กันเนอะ
ไม่มันก็นี่ไงเสือบอกอย่าว่าเสื้อพื้นต่อเสื้อกับบ่มี
เสื้อเพื่อน เสื้อบ่มี
เสื้อก็เดี๋ยวขอน้ำตัวเกี่ยวตีซื้อเครื่องมีเสื้อมาล่ะ
หมอนกับบอมี่
หมอนี่กับบ่มีมาขอ
ผ้าห่มกับบอมี่
แล้วมีหมอนขีดอยู่นี่
มีหมอน
ครับ
หมอนยังนวลอยู่ในตู้น่ะหมอนอันเดียวก็มาให้เหมือนคือเราพิษไหมน่ะ
มีหมอนยายนวลอยู่อะ
หมอนยังนวลอยู่ ถ้าเป็นหมอดีกว่าวาสัน ตลาดพี่น้องก็เรียกว่าเมื่อไรสวดตัดสินใจดีหรือไม่ดีอันนี้คืออยู่ที่เขาแล้วเพราะว่าแต่พี่สาวเราบรรจุแล้วใช่ไหม
บรรจุแล้วครับ
พี่สาวออกไม่ได้แล้วนะพี่สาวเป็นครูบรรจุแล้ว
เพราะว่าไอ
ครูจูนเนี่ยคือต้องทำหน้าที่ตัวเองไปตลอดชีพแล้วเพราะว่า
ครับ
บรรจุแล้วซึ่งก็ต้องเอาโรงเรียนเป็นหลักแต่ผู้นี้เขาเป็นน้องชายแท้ๆของอันครูจูนนี่น้องชายแท้ๆแต่ว่าเอื้อนเขาบรรจุไปแล้วน้องก็เลยว่า
ใช่
น้องก็เลยบ้าบรรจุก็เลยมามองนี่ก่อนมาอยู่โตเกียวก่อนซึ่งจะมาอยู่ค่ายเหมือนน้องสแตมเหมือนน้องลี่โอซึ่งก็มากินมานอนอยู่ค่าย ก็เลยว่าถามว่าอยู่ที่เดิมมันก็ โอเคแต่ว่าถ้ามันไปตามความฝันหนึ่งไปร้องเพลงสองได้แสดงเนาะ
ครับ
แล้วมาอยู่เนี่ยมันมาอยู่กับบอสเนี่ยมันมีโอกาสได้ทำโน่นนี่เยอะเปิดโอกาสเยอะงานโฆษณา
ใช่
งานต่างประเทศงานโอ้ย มือมองสิไปเหมือนมือมอง
เขาบอกว่าตัดสินใจถูกแล้วมาเก็บหาเงินก่อน
อืมครับ
มาหาเงินใช้นี่งวดรถก่อนรถก็รถมือสองก็จริงแต่ว่ามันก็ยังเหลืองวดเยอะอยู่ไหม
ใช่
เยอะอยู่ครับบอล
เงินเยอะ